สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะวันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบัวปักเลื่อมค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะรุ่นนี้เป็นลายมาใหม่ล่าสุดเลยนี่ค่ะ เป็นคอปาดนะคะ ค่ะ แขนตรงยาวห้าส่วนนะคะ นี่เลยค่ะ ไหล่ยกค่ะ เป็นทรงเข้ารูปค่ะ จะเป็นเอวระบายนะคะ เอวระบายซ้ายขวาเลยค่ะ ค่ะ อยู่ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยเป็นซิปนะคะรูดขึ้นมาค่ะ สะดวกในการใส่ค่ะ ตัวลูกไม้นุ่มนะคะ ใส่สบายค่ะ นี่ค่ะเวลาใส่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เข้าทรงสวยนะคะ มาทั้งหมดเจ็ดสีด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ มีสีโอรสค่ะ สีขาว สีชมพูกลีบบัวค่ะ สีชมพูอ่อน สีฟ้า สีนูด แล้วก็สีมะเหมี่ยวค่ะนี่ค่ะสีมะเหมี่ยวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมนะคะ ช่องทางที่สองเข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อแล้วก็ชุดเดรสนะคะ ช่องทางที่สามเป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ